สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานมีการปรับ หนึ่ง ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองวันที่ สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกสาม นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์นะคะ ซึ่งเป็นราคาเดียวกับเมื่อวานนะคะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์จุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับตัวขึ้นเนื่องจากนักลงทุนมีการแห่ซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์จุดห้าสองหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ มีการปรับตัวลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ขึ้นอยู่กับลายแล้วก็น้ำหนักของทองแต่ละรุ่นแต่ละประเภทนะคะ